ตัดภาพมาตอนกลางคืนนะครับผมนี่เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนของ สามเหลี่ยมทองคำนะฮะ ก็เงียบสนิทนะครับผมไม่ได้คึกคักมีชีวิตชีวาเหมือนสมัยก่อน นี่ฝั่งพม่านะครับ มี ทิวเขาสลับซับซ้อนสูงใหญ่ ฝั่งนี้เป็นฝั่งสปป.ลาวนะฮะ กลางค่ำกลางคืนก็เริ่มเปิดไฟกันแล้วนะครับผม ได้ยินเสียงเพลงกันด้วยนะครับผมฝั่งคาสิโนนะฮะ มีเสียงไฟสีสันสดใสนะครับ